นะครับ
ครับ
เมื่อวานผมเห็นช่างเราอะครับเหมือนออกไปหน้างานอะเป็นงานที่ไหนอะครับแล้วมันมีปัญหาอะไรตำแหน่งบ้างครับ
อ๋องานพี่เล็กงานพี่สาวนะครับงานนี้ต้องทำให้ดีเลยนะครับ
ครับ
ทำไม่ดีนี่ อย่าลุกบวชเลยครับ <laughs> จริงๆก็ต้องทำดีทุกงานอยู่แล้วครับ
ครับ
คืออย่างนี้ ปัญหาคอมตัวเก่าของเขาอ่ะเขาก็เปลี่ยนบ่อยช่วงนี้เปลี่ยนบ่อยแล้วก็เสียแล้วพอดีประจวบเหมาะพี่เรารู้จักพี่เขามานานแล้วแต่ไม่ได้แบบเป็นลูกค้าอะไรกันเงี้ยแต่เขาก็รู้แหละว่าเราทำห้องเย็นก็เลยอ่ะมีการเรียกใช้กันก็เลยไปดูให้พี่เขาปรากฏว่าเครื่องอ่ะมันอยู่หลังห้องซึ่งการเอาเครื่องไว้หลังห้องอ่ะมันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันต้อง
ครับ
protect ดีๆมันต้องมีการเดินระบบพวก P-tap อะไรพวกเนี้ยกันน้ำมันเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการวางสมมตินี่คอยเย็นเนาะคอยเย็นอยู่อย่างนี้คอยร้อนอยู่ตรงนี้น้ำมันอ่ะมันจะ
ครับ
ไหลลงมาที่ต่ำที่สุดอยู่แล้วน้ำมันมันเป็นของเหลวเนาะแล้วทีเนี้ยพอน้ำมันมันรวมกันที่คอยเย็นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกลับทีนี้พอเวลาเราทำเราเห็นเนี่ยก็เลยแนะนำว่าพี่ย้ายเครื่องอะลงมาข้างล่างดีกว่าเพราะว่าตัวน้ำมันอะมันจะได้ไปอยู่ในคอมมันจะได้ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้มันจะได้ใช้ได้นานๆก็เลยเอาอุปกรณ์บางส่วนอะเอามาประกอบแท่นเครื่องใหม่ก็ที่เมื่อวานเนี่ยแหละเมื่อวันก่อนเนี่ยแหละที่เห็นแล้วก็เมื่อวานก็ไปติดตั้งให้พี่เขาเราเรียกว่าไล่ระบบน้ำยาเนาะก็ถือว่าดำพอสมควรเดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นเนาะที่ถ่ายไว้อยู่ก็เนี่ยต้องล้างระบบอะล้างระบบพอล้างเสร็จแล้วเมื่อวานก็เอาตัว TCL Helion ไปใส่ด้วยเอาไว้มอนิเตอร์ด้วยแล้วก็เปลี่ยนจากคอมยี่ห้อหนึ่งมาใช้เป็น บิซเซอร์ ซึ่งเราก็มองจริงๆอะคอมทุกตัวประสิทธิภาพการทำความเย็นเท่ากันแต่ว่าพอมองในระยะยาวอะเรื่องอุปกรณ์บางทีเนี่ยพอเวลาเราใช้ยี่ห้อที่อุปกรณ์มันไม่ค่อยแพร่หลายอะพอเสียอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้เวลานานก็เลยใช่หาอะไรนานก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อบิซเซอร์ก็ถือว่าเมื่อวานก็จบแล้ววันนี้ก็กำลัง test เครื่องอยู่แล้วก็ พอย้ายมาเนี่ยย้ายลงมาข้างล่างก็ไม่ได้ย้ายหมดเลยเนาะย้ายเฉพาะชุดคอมแต่คอยร้อนอ่ะคอยร้อนตัวระบายความร้อนอยู่ข้างบนเหลืออีก2ตัวเดี๋ยวก็ต้องทยอยไล่ย้ายทั้งหมดเลยเหมือนกันแล้วก็เรื่องของเสียงด้วยเพราะว่าโครงคอยร้อนที่มันอยู่หลังห้องอ่ะมันไปเชื่อมติดไว้กับโครงหลังคาทีนี้มันก็เหมือนกับหึ่งๆสั่นตลอดเลยเงี้ยเสียงมันน่ารำคาญทีนี้ก็เรียบร้อยละ
ตอนนี้งานก็คือจบ
วันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวไปดูความเรียบร้อยแต่เมื่อวานอะจบเรียบร้อยแล้วแก้ระบบไฟอะไรแล้วก็ติด IoT ละหลังจากนี้เครื่องตัวนี้พี่เขาก็จะดูแบบออนไลน์ได้เลย
ลูกค้า happy ใช่ไหมครับพี่
ลูกค้า happy ลูกค้าก็บอกว่า ก็ทำงานไม่รู้จะติอะไร เออเราก็บอกโอ้พี่ไม่ต้องชมดีกว่าขอคำชี้แนะดีกว่าเออเพราะว่าคืองานที่เราทำ fail ก็มีนะ
ครับ
เออ fail ก็มีอาจจะเกิดจากการสื่อสารนู่นนี่นั่นแต่เราก็พยายามอ่ะเอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนมาพัฒนาเนาะเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาเดิมๆซ้ำๆก็น้อมรับทุกความคิดเห็นน้อมรับคำเขาเรียกว่าคำชี้แนะจากลูกค้าทุกคนอย่างนี้ดีกว่า
งั้นก็ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับผมที่ว่า
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับไปแล้วนะครับฝากช่องทางนี้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับหรือว่ากดหัวใจด้วยนะครับตอนนี้มีหลายแพลตฟอร์มมากเลยไม่รู้จะบอกยังไง <laughs> นะครับตามนี้นะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ